ก็มีท่านวัปปะ แล้วก็มีภัททิยมหานามะจชิได้บวช วันที่พระอัญญาโกณฑัญญะได้บวชคือเป็นเอหิภิกขุปสัมปทา คือพระพุทธเจ้าบอกว่าท่านจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมเรากล่าวดีแล้ว ท่านจงประพฤติธรรมเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์เถิด พอพูดแค่นี้บาทบริขารก็ลอยมาจากเสาชิงช้า สวมก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ ถ้าใครไม่ได้ทำไว้เนี่ย ไม่มี ฉะนั้นเนี่ยชีวิตหนึ่งจะต้องถวายบาตรและจีวรไว้นะครับ ถ้าไม่ทำเกิดในสีพระศรีเมตไตรเนี่ย พอได้ฟังธรรมได้สำเร็จไปขอบวชพระเจ้าไม่บวชไม่บวช แม้แต่พระพายะ ที่ฟังธรรม แล้วสำเร็จอรหันต์เลยนะ ขอบวชไม่ได้บวชครับเพราะว่าไม่เคยเรื่องไม่มีบุญญาฤทธิ์ ไม่สำเร็จด้วยฤทธิ์ด้วยบุญนะครับดังนั้นต้องทำไว้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็มี ยสะลูกของนางสุชาดานะ แล้วก็มีเพื่อน54ก็พระศาสนาก็ สมบูรณ์ตรงนั้นนะครับ เมืองปฐมเทศนาอริยสัจเมืองอุบัติอริยสงฆ์ เมืองยำพรรษาพุทธองค์เมืองปฐมวงศ์บาศกเมืองปฐมศกเผยแผ่พุทธศาสนาเมืองปฐมงามยอดเยี่ยมพระปฏิมา เมืองปฐมธาราพุทธสัญจรเมืองนครแห่งอารยธรรม ทีนี้พอที่ ออกพรรษาแล้วพระองค์ก็ส่งพระสาวกออกไปประกาศพระศาสนาที่บอกว่าจรถะภิกขเวพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะภิกษุทั้งหลายพวกเธอพ้นจากบ่วงแห่งมารแล้วคือเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย ให้เดินทางไปยังทิศต่างๆแสดงธรรมแก่ชาวโลกด้วยอรรถและพยัญชนะ ส่วนเราตถาคตจะเสด็จไปที่พุทธคยา พอมาถึง ระยะทาง140กิโล พระควัคคี30ได้มาฟังธรรมแล้วได้มาอีก30พาราณสี30 60แล้วอยู่ป่าฝ้ายอีก30แล้วอยู่ที่คยาศีสะชฎิลสามพี่น้องอุรุกัสสปะขยากัสสปะนาทีกัสสปะและบริวาร 1,000 ได้มาอีก 1,003 องค์ แล้วมาที่นาลันทาที่ ท่านสารีบุตรกับโมคคัลลานะกับลูกน้อง250ก็ได้มาละหันอีก250แล้วมา แสดงโอวาทปาติโมกข์ อันนั้นก็คือเป็นหลักของพระพุทธศาสนาที่ เจริญมานะครับทีนี้ หลังจากที่นาง สิริมหามายาเทวี คลอดบุตร ได้7 วัน 7 วัน นาง ไม่ไหว อาจจะเป็นในสมัยก่อนมันเดินทางมันก็ไกลนะ29 กิโลในเดินทางรถม้าเนี่ยมันไม่นิ่มนะกระตัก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  ก็เลยอาจจะ ไอเขาเรียกซ้ำอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่า เป็นกฎเหล็กเลยนะครับ แม่พุทธเจ้า ต้นกล้วย ต้นลานต้นนี้ถ้าออกแล้วเนี่ย แม่ต้องตายอันนี้เป็นกฎเหล็กเลย เป็นกฎเหล็ก แล้วก็ ห่างจากนี้ไปทางนี้นะครับ1 กิโล ทางทิศ เนี่ยทางที่อาตมาชี้เนี่ยเป็นทางทิศเหนือเนี่ยอาตมาก็เดินไปดูไปมาแล้วแต่ไม่พาไป มีสถูปของนาง สิริมหามายาเทวี สิริมหามายาเทวี เป็นสถูปเก็บอัฐิ ที่นาง หลังจากที่7 วันนางสวรรคต สวรรคตก็ไปถวายพระเพลิงอยู่ห่างนี้ไป1 กิโลครับ นั่นเป็นสถูปของนาง สิริมหามายาเทวีครับ แล้วก็ ต่อมาพุทธศาสนาก็เจริญ เหตุที่ กรุงกบิลพัส ล่มสลาย เพราะว่า พระเจ้าประเสนโกศลเนี่ยครับซึ่งห่างจากนี้ประมาณนัก400 กิโล ไปสาวัตถีแต่ว่าเราไม่ได้ไปครับ พระเจ้าประเสนที่โกศลเนี่ยอยากจะเป็นญาติของพระพุทธเจ้า อยากจะเป็นญาติของพระพุทธเจ้า ก็จึงส่งคนมาขอ ธิดาจากเมืองกบิลพัสเนี่ยครับ แต่ว่าฝ่ายกบิลพัสเนี่ย จะไม่แต่งงานกับ เผ่าอื่นพันธุ์อื่นนะครับ จะแต่งงานกับกบิลพัสกับเทวทหะแต่ว่าส่วนอื่นจะไม่แต่ง จึงกุคนใช้ขึ้นมาคนหนึ่งว่าเป็นลูกสาวของตัวเอง กุใจ แล้วไปแต่งงานกับพระเจ้าประเสนที่โกศล เกิดลูกมาคนหนึ่งชื่อว่าวิทูตภะ วิทูตภะ เสร็จแล้วเนี่ย พอวิทูตภะโตขึ้นมาหน่อยก็อาจจะประมาณ 7-8 ปีอะไรประมาณนี้ฮะ ก็ ปกติเจ้าชายทั้งหลายเนี่ย